หก เอ มีการเสนอกลไกของปฏิกิริยา ประกอบด้วย สอง ขั้นตอนย่อยๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง โอ สาม ทำปฏิกิริยากับ เอ็น โอ ได้ผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ สอง ทำปฏิกิริยากับ โอ สอง ในขั้นตอนที่ หนึ่ง จะเกิดช้า ในขั้นตอนที่ สอง เอ็น โอ สอง ทำปฏิกิริยากับ โอ ได้ผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ ทำปฏิกิริยากับ โอ สอง ในขั้นตอนที่ สอง จะเกิดเร็ว
กฎอัตราจากการทดลอง คือ R เท่ากับ K คูณด้วยความเข้มข้นของ โอ สาม คูณด้วยความเข้มข้นของ เอ็น โอ จงหาดังต่อไปนี้ กอไก่ ปฏิกิริยารวมของปฏิกิริยา ได้เป็น โอ สาม บวก โอ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น สอง โอ ขอไข่ สารมัธยันต์ของปฏิกิริยาได้แก่ เอ็น โอ และ เอ็น โอ ห้อยสองค่ะ
ค่ะคอควายนะคะ molecularity ของปฏิกิริยาแต่ละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ molecularity นะคะ เราได้เท่ากับสองค่ะ ขั้นตอนที่สอง molecularity นะคะ เราได้เท่ากับสองเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ งองู เราก็มาหากฎอัตราค่ะ กฎอัตราของปฏิกิริยานะคะ เราเลือกขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นขั้นกำหนดอัตราค่ะ จะได้ว่า R เท่ากับ เค หนึ่ง คูณด้วย โอ สาม แล้วก็คูณด้วย เอ็น โอ ค่ะ
สรุปนะคะ อันดับปฏิกิริยาจากขั้นตอนที่ หนึ่ง เป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับ โอ สาม และเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับ เอ็น โอ ปฏิกิริยารวมเท่ากับ สอง และจากการทดลองเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับ โอ สาม และเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับ เอ็น โอ ปฏิกิริยารวมเท่ากับ สอง อันดับปฏิกิริยาจากการทดลอง เท่ากับอันดับปฏิกิริยาจากขั้นตอนที่ หนึ่ง สรุปว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ
ข้อที่ หก บี มีการเสนอกลไกของปฏิกิริยาประกอบด้วย สอง ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Q บวก R เกิดผลิตภัณฑ์เป็น คิว อาร์ ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเร็ว ขั้นตอนที่ สอง M บวก คิว อาร์ เกิดผลิตภัณฑ์เป็น สอง วาย ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นช้า ปฏิกิริยารวมของปฏิกิริยานี้คือ Q บวก R บวก M เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นเป็น สอง วาย สารมัธยันต์ของปฏิกิริยานี้คือ คิว อาร์ Molecularity ของปฏิกิริยานี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง มี molecularity เท่ากับ สอง โมเลกุล ขั้นตอนที่ สอง มี molecularity เท่ากับ สอง โมเลกุล และกฎอัตราของปฏิกิริยานี้คือ R เท่ากับ เค สอง ความเข้มข้นของ M คูณด้วยความเข้มข้นของ คิว อาร์
ค่ะ การหาความเข้มข้นของสารมัธยันต์จากสมมุติฐานของสภาวะสมดุล หาความเข้มข้นของ คิว อาร์ เลือกขั้นตอนที่หนึ่ง จะได้ R forward เท่ากับ R reverse เค หนึ่ง คูณความเข้มข้นของ Q คูณความเข้มข้นของ R เท่ากับ K ลบหนึ่ง คูณความเข้มข้นของ คิว อาร์ ย้าย K ลบหนึ่ง มาหาร เค หนึ่ง จะได้ความเข้มข้นของ คิว อาร์ เท่ากับ เค หนึ่ง หาร K ลบหนึ่ง คูณความเข้มข้นของ Q คูณความเข้มข้นของ R แล้วนำความเข้มข้นของ คิว อาร์ นำไปแทนใน R เท่ากับ เค สอง คูณความเข้มข้นของ M คูณความเข้มข้นของ คิว อาร์ จะได้ R เท่ากับ เค สอง คูณ เค หนึ่ง หาร K ลบหนึ่ง คูณกับความเข้มข้นของ M คูณกับความเข้มข้นของ Q และคูณกับความเข้มข้นของ R โดยเราจะกำหนดให้ K เท่ากับ เค สอง คูณกับ เค หนึ่ง หาร K ลบหนึ่ง จะได้ค่า R เท่ากับ K คูณกับความเข้มข้นของ M คูณกับความเข้มข้นของ Q และคูณกับความเข้มข้นของ R ค่ะ